ผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีปัญหาใหญ่ซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับแม้กระทั่ง นะครับในเรื่องของการ รับคนเข้ามาเป็นตำรวจผมว่าถ้าเป็นประเทศที่เจริญนะและมีเหตุอย่างเงี้ยหัวหน้าตำรวจใหญ่ๆนะฮะระดับชาติหรือเปล่าไม่รู้ ต้องแสดงความรับผิดชอบนะฮะคุณเอาคนแบบไหนมาเป็นตำรวจเนี่ยรีครูทกันยังไงฝึกกันยังไงคุณไม่ได้ประมาทธรรมดานะฮะคุณขับรถด้วยความประมาทอย่างร้ายแรงนะฮะถึง128แล้วก็ชนคนตรงทางม้าลายเนี่ยตาย ถ้าเป็นผมเป็นผู้บัญชานะผมจะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ของเขาสิครับเพราะว่าโฆษกตำรวจนะครับพูดในนามของโฆษกตำรวจแห่งชาติเขาบอกว่าไปปฏิบัติราชการใช่ไหมไปส่งหนังสือราชการนะอันนี้เป็นหลักฐานสำคัญเลยนะครับเขาพูดเช่นนั้นนะครับ แต่ต่อมาใครจะพูดเป็นอื่นก็ไม่ทราบแต่ว่าคุณพูดเช่นนั้นแล้วหลายคนด้วยนะรู้สึกผู้บัญชาก็พูดไปส่งราชการ คือพูดตอนนั้นพูดให้ดูดีเพราะคิดว่าดีเป็นคนไปทำราชการไปมากลับมาคิดได้ตอนหลังว่าอ้าวเดี๋ยวมันพันความรับผิดชอบในการชดใช้นะฮะในทางแพ่ง ก็เลยชักจะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรกันแล้วแต่ก็นำสืบไป นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีปัญหาใหญ่ซ่อนอยู่เยอะเลยนะครับแม้กระทั่ง นะครับในเรื่องของการ รับคนเข้ามาเป็นตำรวจเอางี้ดีกว่าต้องคิดไปถึงตอนนั้นเลยมันทำไมมันเกิดแบบนี้ได้ ผมว่าถ้าเป็นประเทศที่เจริญนะและมีเหตุอย่างเงี้ยหัวหน้าตำรวจใหญ่ๆนะฮะระดับชาติหรือเปล่าไม่รู้ ต้องแสดงความรับผิดชอบนะฮะความรับผิดชอบทางกฎหมายอาจจะไม่มีนะฮะทางแพ่งเนี่ยก็ว่าไป แต่ว่าเราไม่คิดถึงความรับผิดชอบแล้วคุณเอาคนแบบไหนมาเป็นตำรวจเนี่ยรีครูทกันยังไงฝึกกันยังไง ท่องบนอะไรกันยังไงดูแลกันยังไง เขาพยายามตัดตอนฮะคุณวราวิทย์ตัดตอนว่าแค่นี้แหละนะฮะเป็นเรื่องของบุคคลเนี่ยสิบตำรวจตรีวราวิทย์แล้วก็แม้กระทั่งการดูแลลงโทษเมื่อก่อเหตุแล้วเนี่ยนะทางวินัยเนี่ยมันสมควรเหรอ คุณไม่ได้ประมาทธรรมดานะฮะคุณขับรถด้วยความประมาทอย่างร้ายแรงนะฮะถึง128แล้วก็ชนคนตรงทางม้าลายเนี่ยตาย ถ้าเป็นผมเป็นผู้บัญชานะผมจะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลย ทำไมเขาไม่ทำ หรืออย่างน้อยพักราชการทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำรวจอยู่ เช่นนี้เป็นต้นนะฮะต้องรอถึงขนาดอาจจะต้องติดคุกแล้วก็ให้ว่ากันไปมันสมควรเหรอมันก็ต้องไปทบทวนเรื่องการลงโทษทางวินัยด้วย
ครับครับ
ก็หลายๆเรื่องนะฮะก็เด้งทุกวันนี้ก็ถูกเด้งใช่ไหม
เพื่อไม่ให้มันโยงถึง หน่วยงาน
ใช่ครับนะฮะถ้าเราปล่อยไปไม่พูดถึงกันนะฮะปล่อยให้เป็นเหมือนคดีขับรถชนคนนะเสียชีวิตแม้กระทั่งทางม้าลายก็ตามนะฮะมันก็จะไม่มีอะไรนะฮะ เรื่องนี้นะฮะผมไม่ทราบว่าสุดท้ายเขาได้มีการเยียวยาอะไรหรือเปล่าตัวผู้กระทำความผิดนะฮะเขารับสารภาพหรือเขาจะไม่เยียวยานะฮะเนื่องจากว่าไม่มีความสามารถอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าที่จะถูกลงโทษหนักๆอย่างที่หลายคนเห็นเนี่ยอาจจะไม่เกิดเหมือนต่างประเทศนะฮะ ผมขอเรียนอย่างนี้นะเรื่องนี้มันซ่อนนะฮะมันมีปัญหาที่ซ่อนอยู่นะฮะหลายประเด็นนะฮะแล้วก็ซ่อนอยู่นานแล้วด้วยไม่ใช่เฉพาะเรื่องคุณหมอกระต่ายนะฮะ ความไม่ปลอดภัยนะฮะความไม่ปลอดภัยแล้วก็ซ่อนอยู่ในเรื่องของเป็นเจ้าพนักงานรัฐกระทำความผิดซะเอง เขาขี่รถแบบนี้มากี่ปีแล้วล่ะ <laughs> นะฮะกี่เท่าไหร่แล้วขี่เข้าไปบชน.รถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะเสียงก็ดังเท่าที่พยานบอกว่าเสียงดังบุ้ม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 นะฮะแล้วก็ความเร็วสูง ความเร็วเนี่ยพอถอคำนวณออกมา ก็ประหลาดประหลาดนะ108ถึง128จริงๆจะเอาสักตัวเลขหนึ่งสิฮะใช่ไหม <laughs> จะเท่าไหร่
ไม่ได้ระบุชัดเจน
มันก็ประหลาดนะฮะมันจึงเอาไปใช้อะไรไม่ได้นะฮะจะ128ก็128นี่อาจจะพอ108ถึง128เนี่ยนะฮะในทางกฎหมายต้องถือ108นะ ก็ทำให้ดูดีนะฮะในข้อเท็จจริงอาจจะเอามาหารกันก็ได้ก็แล้วแต่ในเทคนิคของเขา คืออย่างนี้ครับมันมีหลายเรื่องเมื่อกี้คุณพ่อบอกเรื่องหนึ่งเรื่องของการขอขมา ผมว่าเลิกสักทีได้ไหม มันไม่ถูกกาลเทศะเลยนะฮะไม่ใช่ตำรวจเขาไม่ใช่เจ้าตัวทำนะเรื่องแบบนี้ผมทราบดีตำรวจผู้ใหญ่เป็นคนจัดทั้งสิ้น ไม่งั้นมันจะไม่มามีสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น นะครับมันไม่ถูกกาลเทศะก็หลายกรณีใช่ไหมสร้างความอึดอัดสร้างความรู้สึกมันไม่ใช่เวลาที่เขาจะมานั่นเขาต้องการภาพนี้ ต้องการความรู้สึกนี้ต้องการคำที่หลุดออกมาจากผู้สูญเสียว่า ผมไม่ติดใจผมให้อภัยมันไม่ใช่เวลานะฮะอันเนี้ยผมคิดว่า ก็จะต้องพูดนะฮะถ้าเราพูดให้มากๆเนี่ยมันต้องเลิกทำไม่ว่าจะคดีประเภทไหนนะ คุณราวิทย์ก็เห็นใช่ไหมฮะมาโกงมากราบกันบนโรงพักเนี่ย ผมเองว่ามันน่าสมเพชนะสำหรับคนที่จัดขึ้นมาเนี่ยโอเคนี่ก็เรื่องหนึ่งนะฮะ สอง นะครับความรับผิดชอบนะครับนอกจากของเจ้าตัวที่ขี่แล้วเนี่ยนะฮะผู้บังคับบัญชา นะครับผู้บัญชาที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ เพราะว่าขี่ออกจากบชน.มาเนี่ยผ่านแยกมาตั้งหลายแยกนะคุณราวิทย์เข้าบชน.รถนี่เท่าที่ทราบก็จะจอดโรงพักจอดที่แฟลตตำรวจด้วย
ครับ
รู้สึกพ่อเขาจะเป็นตำรวจใช่ไหมอะไรเงี้ยมันจอดอยู่ได้ยังไงแล้วไม่ติดทะเบียน เป็นชาวบ้านทำได้ไหม มันก็สะท้อนอะไรสะท้อนถึงระบบงานรักษากฎหมาย นะฮะแล้วใครล่ะที่มีหน้าที่ดูแลนะฮะตั้งแต่ ผู้กำกับการพื้นที่ผู้บังคับการผู้บัญชาการนายพลเยอะแยะไปหมดเลยเขาทำอะไรกันอยู่ นะฮะที่ปล่อยให้คนแบบนี้นะฮะขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงเนี่ย แล้วก็ในวันเกิดเหตุเอาเฉพาะวันเกิดเหตุแล้วกันผมว่าเขาก็ขี่มางี้ตลอดชีวิตอ่ะ นะฮะซื้อมาตั้งแต่ซื้อรถมาเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่วันเกิดเหตุขี่มาจากบชน.ผ่านลานพระรูปผ่านอะไรต่ออะไรพื้นที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นนะ ตามแยกก็มีกล้องวงจรปิดทั้งของกทม.แล้วก็มีกล้องของบชน.เองนะฮะที่เป็นกล้องแล้วก็จะมีศูนย์ที่เขาจะดูความเคลื่อนไหวดูสถานการณ์เหตุการณ์ก็เวลามี ชุมนุมก็เห็นไหมคุณวิทย์เขาจะรู้ว่าแยกนี้ใครวิ่งไป แล้วทำไมไม่ได้ฟังก์ชัน อาจจะบอกว่าโอ๊ยดูแลไม่หวาดไหวผมว่าเลิกพูดทันทีได้ไหม ถ้าคุณไปขี่แบบนี้ที่ญี่ปุ่นที่อังกฤษนะคุณไปไม่เกินกิโลหรอกคุณต้องถูกจับ
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ